ถ้าปวดหลังนะครับยากลุ่มแรกที่ควรใช้ในการรักษาก่อนเลยเนี่ยคือ โดยส่วนใหญ่เราใช้กลุ่ม NSAID ก่อน หรือว่ากลุ่มพวกเขาเรียกว่า COX-2 inhibitor หลาย ๆ ตัวนะซึ่งมีขายตามร้านขายยาอยู่แล้ว พวกนี้จะระงับอาการปวดได้ค่อนข้างดีนะครับแต่ว่ายากลุ่มนี้เนี่ยส่วนใหญ่ข้อเสียของมันเลยคือ 1 คือกัดกระเพาะ 2 คือมีผลต่อไตถ้าเราทานระยะยาวนะครับก็ไม่ควรทานในระยะยาวคือสั้น ๆ ได้ 5 วัน 7 วันแล้วหายปวด แล้วก็ถ้าหายปวดก็ผ่านไปได้เลยไม่ต้องสนใจ อีกกลุ่มหนึ่งที่ใช้กันบ่อยๆ ก็พวกยาคลายกล้ามเนื้อนะครับก็มาประกอบกันได้เลย แล้วก็ที่ใช้บ่อยๆอีกอันหนึงคือยาลดอักเสบเส้นประสาท ยาลดอักเสบเส้นประสาทเนี่ยจะใช้ในกรณีที่มีอาการชาร้าวลงขาร้าวลงแขน ก็พวกนี้ลดอาการอักเสบได้ก็ทานไปได้เลยช่วงหนึ่งเดือน 2 เดือน 3 เดือนพวกนี้ทานได้นะครับแล้วถ้าอาการหายไปลองหยุดยาดูถ้ากลับมาเป็นก็ต้องไปตรวจเพิ่มอยู่ดีครับผม อย่าลืมกดติดตามนะครับแล้วคุณจะไม่พลาดสาระดีๆแบบนี้นะครับแล้วพบกับผมหมอเมธีในตอนหน้าครับผม